สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงงานแกะเนื้อทุเรียนนะครับที่หลังสวน วันนี้เราจะมาดูระบบการส่งไฟนะครับของโรงงานนี้นะครับ เราก็เริ่มจากแรงสูงจากหน้าถนนนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามาที่หม้อแปลงหม้อแปลงตัวนี้ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นอยู่ที่ 1,000 kVA โดยตัวนี้ก็มีการรับรองจากการไฟฟ้าและมีเลขขึ้นทะเบียนจาก PEA เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่กำลังจะติดตั้งเดินสายนะครับ ติดตั้งเครื่องจักรไปแล้ว เครื่องจักรในที่นี้ก็จะเป็นตู้ไฟหลักๆนะครับที่รับไฟจากทางเจนน่ะก็จะมีอยู่ 2 ตู้นะครับ ตู้นี้นะครับก็คือ MDB หรือ Main Circuit Breaker แล้วก็ส่วนตู้ขนาดย่อยมานะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ Cap Bank นะครับสำหรับปรับค่าความเป็น factor ให้อยู่ใกล้เคียง 0.8 ถึง 1 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับเป็นแบบ auto ก็ได้ manual ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการปรับคุณภาพไฟนะครับ เรามาดูตู้ MBB อีกรอบหนึ่งตู้ MBB ตัวนี้ที่ออกแบบมาเนี่ยครับ ก็คือรับไฟได้อยู่ 2 ประเภทก็คือ 1 ไฟจากการไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไฟมาจากไฟฉุกเฉิน กรณีที่ไฟฟ้าขัดข้องจากทางการไฟฟ้า เราก็สามารถ sync จากทาง generator ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องเย็นเราเนี่ยครับ เราก็จะเป็นลักษณะเป็นตู้ control รวมศูนย์นะครับแต่เป็นตู้ขนาดใหญ่ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการโรงงานใหม่นะครับ เพราะง่ายต่อการ maintenance และในการตรวจสอบนะครับ และในการ operate ตัวนี้เบื้องต้นของเราอ่ะก็จะรวมทั้งหมดทุกห้องก็อยู่ในนี้ทั้งหมด และในส่วนของ IoT แล้วก็มีช่อง IoT โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้เบื้องต้นเราก็ขออนุญาตแนะนำประมาณนี้ก่อน ในโอกาสต่อไปเมื่อมีการเดินสายไฟ connect สายไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูการ commissioning นะครับในการตรวจสอบอะไรต่างๆ ก่อนส่งมอบวันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Top Cooling เราด้วย และโอกาสหน้าก็อาจจะมีคลิปดีๆ มาบอกกันต่อนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ